โอ้ยไม่ไหวแล้วมันสวยจังเลย โอ้ย ท่านใดที่ต้องการปลากัดสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับกับช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาไปทำอะไรกันนะครับเพื่อนๆผมจะพาไปทำที่กดเจลแบบเท้าเหยียบนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องจากโควิดมาเยอะมากเลยครับต้องพกแอลกอฮอล์ใส่คอแล้วครับเพื่อนๆผมไม่ไหวแล้วนะเพื่อนๆเนาะเนื่องจากโควิดมาแรงมากครับเราก็จะไปซื้อท่อ PVC มาทำที่กดเจลแบบเท้าเหยียบนั่นเองนะครับเพื่อนๆไปซื้อท่อ PVC กันเลยครับเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยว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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะไปแล้วครับไปซื้อท่อกัน เราจะไปซื้ออะไรกันนะครับเพื่อนๆที่ไทยพัสดุนะครับไปติดตามรับชมกันเลย เรามาซื้ออะไรกันครับเพื่อนๆอยู่กับช่องดาดาพาทำพาเที่ยวนะวันนี้ก็พามาดูท่อ PVC นะเพื่อที่จะไปทำขากดเจลนะกดเจลนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ได้ไปซื้อมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยเยอะมากครับเพื่อนๆโอ้หนักมากครับหนักมากๆเลยเพื่อนๆโอ้ยได้อะไรมามั่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเทให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆได้อะไรมั่งโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับเราจะมากดเจลแบบเท้าเหยียบนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับครับเพื่อนๆผมก็ได้ออกแบบคร่าวๆตามนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราไปตัดตามไซส์ขนาดตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบแบบและขนาดไว้ในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำการตัดท่อ PVC กันเลยครับตามขนาดที่เราได้กำหนดไว้เลยนะครับเพื่อนๆไปชมวิธีการตัดกันเลยครับ ครับเราก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้ยร้อนมากๆครับเดี๋ยวเราไปทำการประกอบกันด้านในเลยครับเพื่อนๆไปกันเลยไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเราก็ตัดตามขนาดที่เราได้เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะประกอบท่อ PVC เนี่ยแบบกดเจลเนี่ยแบบใช้เท้าเหยียบเนี่ยเราก็จะมาประกอบกันเลยครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวขนาดพวกขนาดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในคลิปนะครับเพื่อนๆ เราก็ได้ตัดออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมว้าวว้าวว้าวเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวไปประกอบกันเลยครับเพื่อนมาประกอบฐานที่เหยียบเจลแอลกอฮอล์กันเลยครับเพื่อนๆเนาะเจลแบบล้างมือนะครับแต่ใช้เท้าเหยียบนะเพื่อนๆเนาะโอเคครับประกอบกันเลยครับประกอบฐานก่อนครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็น แปดหุนนะเพื่อนๆแปดหุน ตอกให้ยันๆเลยนะครับแปดหุนเดี๋ยวขนาดผมจะทิ้งไว้ในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับขนาดในการประกอบเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคลิปเลย นะครับประกอบอย่างนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆต่อไปข้องอตัวฉากนะครับแปดหุนหรือว่าหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อนๆนะเราก็ใส่เข้าไปลักษณะแบบนี้ครับตั้งองศาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขนาดผมจะให้ไว้ในคลิปนะอย่างที่ผมเรียนไป ขนาดผมจะให้ไว้ในคลิปอย่างละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆ สามารถไปทำกันเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ต่อกันตรงๆนี้เลยครับเพื่อนๆได้แล้วครับหนึ่งอันต่อไปครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ ก็จะได้ขนาดแบบนี้นะเพื่อนๆข้องอต่อเลยครับ ข้องอต่อเลยแปดหุนนะเพื่อนๆหรือว่าหนึ่งนิ้วนะ นะครับตอกแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ยากนะครับ ต่อไป สี่สิบแปดเซนนะครับเพื่อนๆแปดหุน ก็ตอกเข้าอย่างนี้เลยครับ ดูให้แข็งแรงนะเพื่อนๆดูให้แน่นๆตอกให้แน่นๆแบบนี้เลยเนี่ยเราก็จะได้ฐาน ฐานแล้วนะครับเพื่อนใส่ด้วย กี่เซนครับเพื่อนๆต่อได้ สิบสองเซนนะเพื่อนๆสิบสองเซน สิบสองเซนครับเพื่อนๆตอกให้แน่นๆเลย เราจะไม่หยอดกาวนะ ตอกแบบนี้เลยครับทำง่ายๆได้ที่บ้าน ถ้าไม่ตรงเราก็ดัดเอานะครับเพื่อน ดัดนะโอเคต่อไปตามด้วยข้องอครับข้องอแปดหุนเช่นเดียวกันครับชุดฐานล่างเนี่ยจะเป็นแปดหุนหมดเลยนะเพื่อน แปดหุนหรือว่าหนึ่งนิ้วหมดเลย ตอกให้ตรงๆนี้เลยนะครับเพื่อนต่อไปครับ ตามด้วยหก หกเซนนะเพื่อนๆหกเซน หนึ่งนิ้วหกหกเซนนะซ้ายขวาเลยครับ เดี๋ยว ต่อไปตามด้วย สามทางนะครับสามทางแยกใส่เข้าไปเลยครับ อันนี้ก็สามทางแยกเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆต่อเข้าไปเลย นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆดูให้ตรงๆครับถ้าไม่ตรงดัดให้ตรง ก็จะได้แบบนี้ครับ เราก็ประกอบตัวนี้ต่อครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆฐานเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปมาตามด้วยอันนี้ครับเพื่อนๆตามด้วย ข้อต่อ ข้อต่อนี้นะครับเพื่อนแปดหุน แปดหุน ตอกเลยครับเพื่อนๆ ตอกให้เขายันเลยนะ แปดหุนเช่นเดียวกันครับ ต่อลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ลักษณะแบบนี้เลย ต่อไป ตามด้วยท่อ PVC ทดนะครับเพื่อนเหลือแปดหุนนะครับแปดหุนก็ใช้หกเซนนะครับความยาวหกเซนใส่เข้าไปเลยครับ ตอกให้ยันยันพอครับเพื่อนเราจะได้ใส่ แอลกอฮอล์เจลได้นะครับเพื่อนแอลกอฮอล์เจลได้ ตามด้วยสามทางนะครับสามทาง นี่ตอกกระชิดอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนตอกกระชิดเลย ตอกกระชิดเลย ตามด้วยแปดเซนนะครับแปดเซน แปดเซนแปดหุนนะเพื่อน แปดหุน ตอกให้แค่ยันยันพอนะเพื่อน ตอกแค่ยันยันพอ เนี่ยมันจะยันเบ้าพอดีนะครับ แล้วก็เอามาประกอบใส่นี้เลยครับเพื่อนๆใส่นี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ ต่อครับ ต่อให้แน่นๆครับ ให้แน่นๆนะเพื่อนๆดูดี ให้มันได้ฉาก ประกอบเสร็จแล้วตัวตัวชุดที่สองนะประกอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ลำตัวเราประกอบเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ เข้าไปแบบนี้แล้วก็ทำการตอกครับตอก เดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นนะครับจะวางแนวนอนให้ดู นี่ก็ได้ครับเพื่อน โอเค ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดไว้ด้านในให้เพื่อนได้ติดตามรับชมกันนะเราจะได้เอาไปทำกันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ ขึ้นขนาดไว้ให้นะครับ โอเคต่อไปครับ เราก็มาประกอบตัวนี้ครับ ประกอบตัวนี้กันต่อครับเพื่อนๆประกอบกันต่อเลยครับ ยังไม่เสร็จนะเพื่อนๆยังไม่เสร็จนะ ประกอบเลยครับ อันนี้จะเป็นหกหกหุนนะเพื่อนๆหกหุน ชุดชุดชุดที่เราต่อไปเมื่อกี้เป็นแปดหุนหมดเลยนะเพื่อนๆแปดหุนหมดเลย จำง่ายๆจำง่ายๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ส่วนอันเนี้ยเก้าสิบเซนนะเพื่อนเก้าสิบเซนอันนี้ยี่สิบสี่เซนนะครับยี่สิบสี่เซน นะครับยี่สิบสี่เซนต่อเข้าไปเลยครับ นี่เราวัดขนาดแล้วเราก็ตัดให้เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราจะได้ประกอบง่ายไง เราจะได้ประกอบง่ายขึ้นไงครับเพื่อนๆ เพราะว่าใครก็ไม่อยากจะจับขวดเจลนะครับเพื่อนๆเนาะเราต้องทำแบบว่าเหยียบขวดเจลล้างมือได้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าขวดเจลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเขามาจับบ้าง มาอะไรบ้างนะเพื่อนๆเนาะบางทีก็ไม่กล้า จะล้างมือด้วยเจลนะครับ เลยต้อง ออกแบบให้มีขาตั้งแบบนี้เลยนะครับเราก็สวมเข้าไปครับเพื่อนๆสวมเข้าไปอย่างนี้นะ หรือว่าจะสวมข้างล่างขึ้นมาก็ได้นะเพื่อนจะได้ประกอบง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมเลือกสวมข้างข้างล่างขึ้นมา ผมจะสวมข้างล่างขึ้นไปนะเพื่อนๆสวมเข้าไปเลย ปั๊บแล้วตั้งงี้นะเพื่อนๆตั้งงี้ แล้วเราจะได้ประกอบชุดบนแบบนี้ง่ายขึ้นไงครับเพื่อนๆเนี่ยง่ายไหมครับ นี่ง่ายขึ้น อย่างนี้เลยครับ ก็ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนไหมเนี่ย ลักษณะแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เอาไว้เท้าเหยียบปั๊บ ปั๊บ ครับมาทำฐานเหยียบกัน ฐานเหยียบเจลเนาะบอนที่เหยียบเจลนะครับเราก็ได้ตัดท่อ PVC ออกมาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ทำการยึดสกรูด้วยน็อตนะครับ ยึดสกรูด้วยน็อตเลยเดี๋ยวนำก่อนนะครับเพื่อน โอเคนะครับ ฝั่งละตัวครับเพื่อนๆฝั่งละตัว เดี๋ยวครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะเพื่อนแล้วก็จะเหยียบตุ้ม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 ได้แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ มาทำตัวล็อก หัวเจลกันนะครับเพื่อนตัวล็อกหัวเจลแบบนี้นะ หัวเจลจะได้ไม่ปิ้นไปปิ้นมานะครับเพื่อนจะได้ไม่ปิ้นไปปิ้นมาแบบนี้นะเวลาเราเอาไปเข้าแท่นเหยียบแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ปิ้นไปปิ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เราก็ทำออกมาได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราลนไดอีกหน่อยนะแต่ง ลนลนลนได ลนไดให้ร้อนๆครับเพื่อน ให้ร้อนๆแล้วเราจะได้แต่งได้ โอเคนะครับแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์ปาด ใช้คัตเตอร์ปาดใช้ผ้าจับนะเพื่อนเพื่อนจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมขอแต่งก่อน แต่งให้มีความสวยงามนิดนึงครับ โอเคก็ได้แบบนี้นะเพื่อน แล้วก็ทำการเจาะ เจาะเพื่อยึดสกรูนะครับเพื่อน ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราก็จะมาไปยึดกับ คาน กับคานอีกทีนะครับเพื่อน นี่มันก็จะไม่ปิ้นไปปิ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนไปดูกันเลยครับ กลับมาทำตัวที่ยึดนี่นะครับเพื่อนที่ล็อกหัวนี่นะกันมัน กันมันดิ้นไปดิ้นมานะครับเพื่อนมันจะล้มซ้ายล้มขวาได้นะครับเราก็ทำตัว ผมเรียกหัวนกกระจอกแล้วกันครับเพื่อนหัวนกกระจอกล็อกนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนยึดด้วยน็อตสกรูนะครับ แล้วก็ยึดลงไปเลยครับเพื่อนๆ ไม่งั้นแล้วก็มันจะดิ้นไปดิ้นมานะเพื่อน เจลเราจะดิ้นไปดิ้นมานะเพื่อน ก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะนี่ ใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปแล้วก็เจล เดี๋ยวกลับด้านให้ดูครับเพื่อนๆกลับด้านให้ดูผมจะนอนให้ดูนะเพื่อนนอนให้ดูเพราะมันตกเฟรมนะ เรายืดให้สุดๆก่อนนะเพื่อนแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะ ใส่เข้าไปปั๊บแล้วก็หัวใส่ ปั๊บแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วกดลงครับ กด นี่ครับกดลง กดลงก็จะได้ลักษณะแบบนี้ไงครับเพื่อนหัวก็จะไม่ปิ้นไม่ปิ้นตกจากเบ้านะครับไม่ปิ้นตกจากเบ้า โอเคเดี๋ยวเราลองไปเทสกันครับ ครับเราก็ออกแบบแผ่นรองเหยียบ สำหรับไว้เหยียบกดเจลนะครับเพื่อนนะนี่ครับเราก็ออกแบบแผ่นไม้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อน สาเหตุที่เราทำแบบนี้เพราะว่ามันจะให้ตัวได้ด้วยครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็จะได้ไม่หลุดด้วยนะครับ นะครับแล้วก็หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเราไปประกอบกันเลยครับ นี่เราก็ไปประกอบเข้ากับตัวนี้เลยครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมยกให้เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็วางลงครับ เราก็ทำการเหยียบอย่างนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะเหยียบอย่างนี้ได้ นะครับ โอเคเลยนะครับเพื่อนดีเลยนะครับลักษณะแบบนี้จะโอเคเลยนะครับ ครับส่วนนี้เราก็ทำแบบ stopper หรือว่าหัวนกกระจอกนะหัวนกกระจอกกัน กันตัวนี้ครับมันปิ้นไปปิ้นมานะครับนะครับปิ้นไปปิ้นมาใช้งานไม่สะดวกนะครับเพื่อนนะครับเราก็ใส่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนเห็นไหม ใส่ลักษณะแบบนี้เลยเข้าไปเลยครับเข้าไปในล็อก เนี่ยครับเข้าไปในล็อกนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยล็อกนี้เลย มันก็จะได้ไม่ปิ้นไปปิ้นมาครับเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะได้ไปปิ้นซ้ายปิ้นขวานั่นเองนะครับเพื่อนเนาะ ส่วนอันนี้นะครับเพื่อนเราก็ได้ออกแบบมานะครับป้ายนะครับเจลล้างมือนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวยๆแบบนี้เลยครับ เราก็ทำการเจาะตรงนี้นะครับเพื่อนๆเจาะตรงนี้ แล้วก็เอาท่อ PVC ท่อเล็กเนี่ย แหย่เข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะได้ มาลักษณะแบบนี้เลย นะครับส่วนเท้าก็จะดูลักษณะแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดูนะครับเพื่อนๆผมจะเอียงอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างอย่างนี้ให้เพื่อนๆดูเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็นเนาะ ก็ใช้เท้าเหยียบครับ เนี่ยนะครับเหยียบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมเนี่ยเจลก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เจลเลยนะครับ ดูวิธีการใช้นะครับใช้เท้าเหยียบนะครับเพื่อนใช้เท้าเหยียบ เนี่ยครับเจลก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนเห็นไหมเจลก็ออกมาแล้วนะเพื่อนเนี่ย นะครับเจล
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดีนะครับเพื่อนๆดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ
มันยอดมาก
โอเคเลยนะครับเนี่ย คลิปนี้ก็ทำมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับ เวลาเราเหยียบเสร็จเนี่ยหัวมันมีสปริงครับมันก็จะเด้งขึ้นเองครับเพื่อนๆเด้งขึ้นเองป๊าบป๊าบป๊าบอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย หัวมันก็จะไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำ stopper ไว้เนี่ยมันก็จะดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมาเราลองมา test กันครับใช้เท้าเหยียบนะครับเพื่อนๆสังเกตดูที่หัวนะครับเพื่อนๆหัวจะมีสปริงเด้งขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ นะครับจะเด้งขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับจะเด้งขึ้นอย่างนี้นะมันสปริงเด้งขึ้นได้แบบไหนนะครับเพื่อนๆเนาะ กดเลยครับ ปั๊บนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเด้งขึ้นนะเพื่อนเด้งขึ้นนะปั๊บปั๊บโอเคโหเจลเต็มมือเลยครับโอเคครับเพื่อนๆเยี่ยม โอ้ใช้งานดีๆมากเลยครับเพื่อน พุ่งปุ๊ดเลยครับ นะครับพุ่งปุ๊ดเลยโอ้แจ๋วครับ ยอดเยี่ยมมากครับเพื่อนๆ สุดยอด ว้าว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 โหสวยงามเลยนะครับเครื่องกดเจลแบบเท้าเหยียบนะครับเพื่อนๆเนาะเนื่องจากตอนนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะครับผมก็อยู่กับช่องดาดาพาทำพาเที่ยวนะครับ โอ้ทำออกมาได้สวยเลยนะครับไหนลองเหยียบให้ดูที่ครับ ลองเหยียบให้ดูหน่อยครับ โอ้ยพุ่งแรงมากครับเพื่อนๆโอ้ใช้งานได้จริงนะครับยอดเยี่ยมเลยครับไหนลองทำดูที่ครับ โอ้โหแจ๋วเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็บางท่านเขาก็ไม่อยากใช้มือไปสัมผัสที่หัวเจลนะครับเพราะว่าไปกด ไปสัมผัสเพราะว่าไม่รู้กี่มือนะครับที่ไปโดนหัวเนี่ยหัวเจลนะครับเขาก็เลยอยากใช้เท้าเนี่ยเหยียบเอานะครับสะดวกต่อการใช้งานด้วยนะครับเพื่อนแล้วก็ปลอดภัยด้วยสำหรับตอนนี้โควิดระบาดหนักมากนะครับก็ฝากช่องดาดาพาทำพาเที่ยวแล้วก็ช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวหรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าชอบคลิปนี้ทั้งสองเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับโห สวยมากๆครับเพื่อนโอ้ยสวยจริงๆครับ มีนะมีรูปเท้าด้วยนะเพื่อนลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะถอดได้ด้วยนะเพื่อนถอดได้ด้วยว้าวว้าวเลยนะครับเพื่อนแล้วก็ประกอบง่ายด้วยนะใช้งานง่าย สนใจติดต่อเราได้ครับสนใจ add Facebook เข้ามาครับว่าอยากได้แบบนี้นะครับสามารถทำได้ที่บ้านแล้วก็หรือสั่งไปใช้ที่บ้านได้ครับราคาไม่แพงครับเพื่อนๆเนาะโอเคครับไปก่อนครับบ๊ายบาย